สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับทุกคน วันนี้ก็ มาต่อกันที่ โฟร์ อีฟ Marathon Project นะครับ เป็น อี พี สุดท้ายแล้ว อี พี เจ็ด นะครับ ก็อยากจะบอกว่า อี พี สอง ไม่ได้ มาทำวิดีโอเพราะว่า ถูกบล็อกนะครับ ถูกจำกัด อี พี สอง ก็เลยจะไม่มีนะครับทุกคน เป็นเพลง Booty Bomb นะครับ แล้วก็เพลงวันแรกของวันที่เหลือ แต่ว่าวันนี้ อี พี เจ็ด อี พี สุดท้ายก็จะเป็นเพลง ภาพหลอนแล้วก็ Nobody Perfect นะครับทุกคน เราไปเริ่มกันที่ภาพหลอนดีกว่าปะ ภาพหลอนนะครับทุกคน Trigger
อยู่ในคืนฝัน
โห
อยู่กับวันเหงาอยู่กับความรวดร้าวและหวั่นไหวอยู่ยังเจ็บช้ำอยู่ยังเดียวได้คล้ายๆคนจะขาดใจ
เปิดมาด้วยพี่ไมค์ โจริน
ภาพในวันนั้น
หูตาออม
อยู่ในความฝันอยู่ในใจของฉันไม่จางหายภาพความเจ็บช้ำอยู่ภายในใจไม่รู้เมื่อไร
หูฝ้าย นี่ฝนตก
จะลืม และทุกครั้ง
โอ้โหแฮนนา
ที่ฉันต้องการจะลืมจะลบภาพเดิมๆมันเหมือนยังเรายังตอกและย้ำซ้ำเติม
อาอาย ชอบเพลงนี้มากนะครับ
ให้เจ็บช้ำขอถามสักคำว่าฉันจะลืมเธออย่างไร
โอ้โหพัน
ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่
ฉากพี่ไมค์มันดู
ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นคงตราตรึง
มันดูเศร้ามันดู หลอนๆมากเลย โหอาอาย
อยู่ในใจวอนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหม
แฮนนาก็ ดีมาก ชอบฉากของทุกคนเลยนะครับ
หัวใจฉันมันสลายเพราะเธอ
โหโจรินผมเขียว
คนที่อยู่จากนี้ไม่เคยดีมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจทำไมที่กันแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้าทีทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันคง
โอ้ดีมาก
รับรู้ ทุกๆเรื่องราวที่เธอและฉันได้ทำเรื่องราวที่เจ็บและช้ำเสี
ฉากตาออมก็สวยดี โห inner พี่ไมค์
ยใจ ไม่นึกถึง
inner ดีมาก
ขอถามสักคำว่าฉันจะจำได้อย่างไร ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจ
นี่ชอบอันนี้มากเลย ลองเทคอะ เนี่ย โหดีมาก เนี่ย
วอนขอให้ใจ
แล้วต่อด้วยโจอะ
ทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมลืมเธอเองฉันยังง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจ
ลงมาก็จะมาเจอแฮนนาโอ้โห สตูดิโอดีมาก โอ้อาอาย
คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจเธอมาสิ่งแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้าทีทุกอย่างที่เธอทำมันกลายเป็นภาพจำ
นี่มาหาตาออม อ้าว อ๋อนี่ไง ตาออมเดินขึ้นมาข้างบน
และจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ้
โอ แต่ละคน
เรื่องราวที่ดี
นี
ขอ่ งเรา ในวันนั้น แล้
ชอบโจลินผมเขียวมากเลย
นี้มันกลายเป็น ภาพหลอน
โอ้ ดีมากนะครับดีมาก เพลงดีมาก
จริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพ
แต่ละฉากก็ดีมากสตูดิโอก็ดีมากโห
ยังอยู่
ลองเทคก็ดี
ยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันมัน
เนื้อเพลงก็ดีนะครับ จบไปแล้วกับ
ร้อนๆอย่างนี้
จบไปแล้วกับ ภาพหลอนนะครับโอ้โหดีมาก เป็นเพลงช้านะครับ ต่อไปเราจะมาต่อกันที่ Nobody Perfect กันเลยหนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะครับทุกคน ลืมเปิดลืมเปิดเสียงก็ว่าอยู่ Nobody Perfect นะครับ ชอบทุกเพลงของ โฟร์ อีฟ
อาจจะเป็นแค่เพียงในตอนเช้าที่ตื่น ไม่เห็นอะไรอะไรที่มันคุ้นตา
อ๋อ อาอายปีกหักบาดเจ็บอะไรแบบนี้
แค่คนหนึ่งที่หายไปและไม่อาจจะย้อนคืนมา
โห
แต่รู้ไหมว่ามันทำให้ฉันเข้าใจ
แต่ละคนแต่งหน้าสไตล์บาร์บี้มากเลย
อาจจะมีวันที่ lonely
โอ้โหแฮนนา
oh don't you worry เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงในทุกๆวัน
ฝรั่งฝรั่ง
Bring on the clouds and thunder
โอ้โหพัน
I'll bloom like a flower. Here's where I tell myself and I feel low. Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect
นี
Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตาย
่ โห
alright Never mind ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่
พี่ไมค์ดีมาก โจเรนอีก
แม้เธอนั้นไม่อยู่ I still got Me myself and I 'cause nobody's perfect
นี้ ชอบเสียงชอบเสียงฝ้ายเพลงนี้มาก
คงจะเป็นเหมือนเพลงเก่าที่เราชอบฟัง เธอฉันได้ยินอีกครั้งก็ยังโอเค
โอ้โห ผมเห็นหน้า
เพราะความรักไม่ต้องการให้เราเอาชนะใครนะ baby I realize that love is not a game.
นี่ชอบตอนนี้ของพี่ใหม่
อาจจะมีวันที่ lonely Oh don't you worry เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงในทุกๆวัน
กำลังซ่อม
Bring on the clouds and thunder.
ซ่อมสิ่งที่แตกเสีย หายอยู่
I bloom like a flower. Here's what I tell myself when I feel low. Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect
หูบาร์บี้ บาร์บี้มาก
Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตายอะไร Never mind ที่ช้ำตอนนั้นมันก็ได้อยู่แม้เธอนั้นไม่อยู่ I still got me myself and I 'cause nobody's perfect. Oh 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 Nothing's perfect.
เหมือนสไตล์แบบ ชนเผ่าชนเผ่าหนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับนี่
Nobody's perfect.
มีพลังวิเศษ
Oh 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 I still got me myself and I 'cause nobody's perfect. Just look at the sky, it's a brand new day.
หูแฮนน่าดีมาก
Come on, open your eyes, it's up to you.
นี่ตาออมก็ดี
Tomorrow's not promised, but I'll be
อ๋ออา อายโหโจ ดินหูฝ้าย
okay.
สวยมาก สวยทุกคน
It's up to you. Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตาย alright ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่แม้เธอนั้นไม่อยู่
นี้ กำลังซ่อมแซมให้อาอาย ซ่อมปีก
I still got me myself and I 'cause nobody's perfect.
นี่
Oh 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 Nothing's perfect.
เป็นเพลงให้กำลังใจดีมากนะครับ คนเราเกิดมา
Nobody's perfect.
ไม่มีอะไร perfect อยู่แล้วนะครับ
Oh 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 Still got me myself and I 'cause nobody's perfect.
โห ลุคบาร์บี้ทุกคนสวยมากโห ชอบมาก จบไปแล้วนะครับกับ Nobody Perfect ก็เป็นเพลงให้กำลังใจที่ดีมาก เราเกิดมาเราไม่ได้เพียบพร้อมเราไม่ได้ perfect ไปซะทุกอย่างนะครับทุกคน ก็อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆนะครับ ก็จบไปแล้วกับ โฟร์ อีฟ Marathon Project นะครับทุกคน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ว่างๆเดี๋ยวจะมา reaction เพลงอะไรวงอะไรก็ รอติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ